ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ลูกๆเยาวชนต้นแบบช่วยกันนะคะ ทำบ้านเมืองให้สะอาดค่ะ แม้ว่าใครจะทำสกปรกยังไงแต่เราทำงานกันด้วยจิตอาสาด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจค่ะและนี่เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่ลูกๆเยาวชนของเราได้ช่วยกันเก็บขยะที่หน้าอุทยานการเรียนรู้มหาสารคามของเราค่ะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้มีให้เห็นอยู่ตลอดค่ะในเยาวชนต้นแบบของแท้ลูกแม่คมคายค่ะนอกจากเราจะช่วยกันในเรื่องของการเก็บขยะแยกขยะหรืออะไรต่างๆแล้วนะคะเราก็ยังมีกิจกรรมในการปลูกต้นไม้กิจกรรมในการช่วยเหลือสังคมทุกๆกิจกรรมเลยค่ะที่ลูกๆเยาวชนเข้าไปช่วยในหมู่บ้านค่ะ